กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเดือนมีนาคมนี้เองนะคะธนาคารกลางยุโรปค่ะได้มีการอัดเงินเข้าสู่ระบบเดือนละ 60,000 ล้านยูโรนะคะไปจนถึงเดือนกันยายนปีหน้ารวมๆแล้วก็ประมาณ 1.1 ล้านล้านยูโรด้วยกันหลายคนตั้งคำถามถึงเม็ดเงินก้อนนี้ว่าจะไปในตลาดไหนบ้างและตลาดหุ้นยุโรปยังคงน่าสนใจหรือไม่นะคะเราจะมาพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณพีรพงศ์กิจจาการค่ะผู้จัดการกองทุนงานลงทุนในตราสารหนี้บลจ.กรุงไทยอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นยุโรปเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
เราคิดว่าปีนี้ตลาดหุ้นยุโรปมีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือถ้าเราดูภาพรวมทางเศรษฐกิจก่อนนะฮะในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นอกจากข่าวดีเรื่อง QE แล้วเนี่ยเราก็เห็น ตัวเลขทางเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยที่เริ่มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัว GDP เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ สูงกว่าประมาณการเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่น่า ดีใจก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของเยอรมันเนี่ยมันมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีเหนือความคาดหมายกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยที่ลดลงเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวภาค การบริโภคของยุโรปเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเราดูในส่วนของตัวเลขของ
ค่ะ
Retail Sales Growth หรือว่าตัวยอดค้าปลีกนะครับ เราจะพบว่าอัตราการเติบโตของยอดค้าปลีกในของยุโรปเนี่ยก็
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรในปัจจุบันเนี่ยของยุโรปเนี่ย ก็อยู่ในระดับติดลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมก็คืออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำนะครับ
ค่ะ
อัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับต่ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าเงินยูโรนะครับที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงต่อเนื่องเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวหุ้นในตลาดยุโรปเนี่ยมีความน่าสนใจในปีนี้นะครับ
ค่ะ เรามีกองทุนที่ลงทุนในยุโรปของบลจ.กรุงไทยด้วยนะคะก็คือ KT Euro ถามความน่าสนใจก่อนเพราะว่าหลายคนบอกว่าปีที่แล้วใน
ครับ
performance ของตลาดหุ้นยุโรปไม่ดีเลยแล้วณวันนี้เป็นยังไงบ้างรวมถึงการลงทุนในอนาคตสำหรับในแง่ของโอกาสของการลงทุนนะคะ
ใช่ ครับสำหรับกองทุนKT Euro นะครับเป็นกองทุนลักษณะที่เป็น feeder fund นะครับ
ค่ะ
โดยที่เราไปลงทุนในกองทุนหลักก็คือตัว Invesco Continental European Small Cap Fund นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 10% นะครับก็เนื่องจากตัว QE ที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูในส่วนของ Fund Flow เนี่ยเราจะพบว่าตัว Fund Flow ของ ตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
มันเพิ่งเข้ามา มัน Fund Flow เนี่ยเพิ่งเข้าไปยังตลาดยุโรปเนี่ยประมาณสัก6สัปดาห์นะครับจากปีที่แล้วเนี่ยที่เป็น flow ออกหมดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า
ออกหมดเลยเอาโฟลว์หมดเลย
ในปีนี้เนี่ยตัว performance ของหุ้นยุโร นับจากนี้ก็น่าจะ ยังมีผลตอบแทนที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจอยู่นะฮะเราคิดว่าผลตอบแทนระดับ 7-10% เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับต่อปีใช่
ต่อปีนะคะในปีนี้
แล้วก็ในส่วนของการลงทุนนะครับของกองทุนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของกองที่ลงในตัว
ค่ะ
small cap company นะครับซึ่งก็จะเป็น หุ้นที่ ได้รับประโยชน์จากตัวเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวเนี่ยเร็วกว่าหุ้นที่เป็น หุ้นที่เป็นขนาดใหญ่นะครับถ้าเราไปดูในสัดส่วนของการลงทุนปัจจุบันเนี่ยของหุ้นในกลุ่มนะครับก็จะพบว่าในส่วนของ
ขนาดใหญ่
sector allocation เนี่ยก็จะ ทางผู้จัดการกองทุนก็จะเริ่มเน้นการลงทุนในหุ้นที่เป็นลักษณะ cyclical stock นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เป็นลักษณะหุ้นวัฏจักรซึ่งพร้อมสำหรับ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของยุโรปนะฮะครับ
ค่ะ ซึ่งก็เป็น international brand เหมือนกับพวก large cap ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
แล้วถ้าเปรียบเทียบระหว่างการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปกับตลาดหุ้นไทย
ครับ
ในปีนี้เคแทมองยังไงคะสำหรับในแง่ของผลตอบแทน
ครับ เราคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยน่าสนใจจริงนะครับแต่ว่า คือเนื่องจากตัวค่าเงินเนี่ยเรามองว่าค่าเงินเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.1 ยูโรต่อดอลลาร์นะฮะแล้วก็มันน่าจะมีแนวโน้มที่อ่อนค่าลงต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็จะต้องหากองทุนที่มีการป้องกันความเสี่ยงทางด้านการเงินไปด้วยนะครับ
ค่ะ และ KT Euro
ซึ่ง KT Euro เนี่ยเรามีการป้องกันความเสี่ยงทางการเงินนะครับเรามีการ hedging ค่าเงินเนี่ยอยู่ประมาณ 85% ของกองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเทียบหุ้นไทยกับหุ้น
ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยก็ต้องเทียบในสกุลเงินเดียวกันด้วยนะครับเราก็คิดว่าทางหุ้นไทย ก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับก็ยังมีแนวโน้มที่น่าจะ outperform ได้ในปีนี้แต่ว่าการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยไปยังตลาดหุ้นอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้ พอร์ตการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยมีสามารถที่จะป้องกันความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะทิ้งท้ายฝากกับนักลงทุนช่วงตลาดผันผวนแบบนี้นิดนึงค่ะ
ครับสำหรับการลงทุนในช่วงตลาดผันผวนเนี่ยโดยเฉพาะตลาดไทยนะครับที่ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจาก การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในระยะต่อ
ค่ะ
ในระยะถัดไปเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยนักลงทุนควรจะเริ่ม มองหาสินทรัพย์ที่ มีการแตกต่างไปจาก หุ้นไทยหรือว่า ตราสารหนี้ไทยนะครับโดยที่มีการกระจายการลงทุนมากขึ้นนะครับไปยังการลงทุนต่างประเทศโดยที่
ค่ะ
จะต้องพิจารณาถึงการลงทุนต่างประเทศก็
ค่ะ
อาจจะต้องมีการพิจารณาถึงเรื่อง อัตราความเสี่ยงเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
อัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะถือว่าเป็นกองทุนแนะนำนะคะจากบลจ.กรุงไทยค่ะ
นะครับ
KT Euro นะคะซึ่งทำการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้ที่ 85% ด้วยกันนะคะแล้วก็มีแนวโน้มการเติบโตในปีนี้ท่ามกลางเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวนะคะแล้วก็เงิน QE ที่เข้าสู่ระบบค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับทางด้านของคุณพีรพงศ์กิจจาการค่ะผู้จัดการกองทุนงานลงทุนในตราสารหนี้บลจ.กรุงไทยที่มาร่วมพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนใครนะคะที่อยากจะลงทุนในตราสารหนี้นะคะล่าสุดทางบลจ.กรุงไทยเองค่ะก็ได้มีกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ FIF Enhance 8 นะคะเปิดจำหน่ายวันที่ 5-10 มีนาคมนี้นะคะอายุโครงการ 6 เดือนลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศประเภทเงินฝากประจำนะคะแล้วก็มีสัดส่วนของการลงทุนในสินทรัพย์ของกองทุนประมาณ 80% นะคะในตราสารหนี้ต่างประเทศที่เหลือก็ลงทุนตราสารหนี้ที่เป็นหุ้นกู้ระยะสั้นธนาคารทิสโก้ค่ะผลตอบแทนประมาณ 2.6% ต่อปีนะคะขั้นต่ำ 500,000 บาทสนใจสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสามารถพูดคุยกันได้เพิ่มเติมนะคะที่ Facebook รู้ก่อนรวยกว่าค่ะหรือว่าดูรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่ทางเว็บไซต์ tnnthailand.com แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้ดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ครับ